ปลาร้าให้ สักจานได้บ่ครับ
ได้ค่ะ
ครับ ที่สวนเกษตรมีกินนะครับตำบลจระเข้
เอาเผ็ดบ่ค่ะ
เอาเผ็ดครับเผ็ดเผ็ด อยู่อำเภออย่างครับเนี่ย
อำเภอหนองเรือค่ะ
หนองเรือครับขอนแก่น ครับตำปลาร้าเด้อ
ค่ะ
ตำปลาร้าแซ่บๆครับ
สอนมานั่งละขอสอนนะจ้าเอา
เอายำมะม่วง
หอมให้
ใส่มะเขือเทศครับ
ค่ะ
มีหลายครกเลยนี่เธอ
ค่ะเอาไว้ให้ตำเองเลยค่ะถ้าอยากได้อยากตำก็ตำ
เอาไหม
เองก็ได้ค่ะ
ไม่มีกินนะส้มตำอ่ะ
นาว ครับบีบมะนาวครับ
อ่า น้ำมะขามจักหน่อย
ตรงนู้นก็มีไก่บ้านย่างครับน่ากินมาก นี่ครับใส่ ปลา ใช้ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้นี่ตาแซ่บเด้นะครับ ใครเคยกินบ้างเนี่ยยี่ห้อ
ลาหมูก็ยิ้ม จะซื้อแม่ค้าปิ้งไก่
ไหนลาบหมู
มันสิไหม้
ขอเบิ้งเนี่ย อ๋อนี่ครับ เอาไปหลามเนาะ
แม่
หลามหมูนะครับ
ขอโทษที จะหลุด
มาที่ส้มตำเนาะ ตำส้มตำบักหุ่งครับ
จ้าตำบักหุ่ง
ครับโอ้ให้เส้นเยอะ
จ้า
ไปบางเจ้านี่ไม่มีเส้นเนาะ
<laughs>
นี่ครับ
ซิมเบิ่งบ่ค่ะ
ครับสวนเกษตรมีกิน
จ้า
ครับ
ย่างไก่ค่ะ
ชิมแล้วเติม
จ้ามันอัน
ปลาแดกเพิ่ม
จ้ามัน
อันนี้เขาเฮ็ดมาสำเร็จบ่ครับ
ค่ะบ่ผู้ มันแซ่บมันเลยค่ะ
ครับ
จ้า
เฮ็ดมาแซ่บแล้ว
จ้าบ่ได้ใส่ผงชูรสยาก
อ๋อ
ลาบแล้วมาเฮ็ดหลาม
โอ้หน้าตา นี่แบบ ดั้งเดิมครับเพราะว่า เส้นเยอะครับเดี๋ยวนี้บางทีไปกินตามร้าน
มีแต่อัน
มีแต่เครื่อง
เครื่อง ค่ะ
อืม นี่ครับโอ้ดูสีครับ สดสด อุ้ย
แซ่บค่ะแซ่บ
เดี๋ยวมาซิมเบิงครับ
มีโคกไทยโคกลาวอันนี้โคกลาวบ่
ค่ะค่ะ อันนั่นก็โคกก็ไว้ให้ตำฉันอยากตำเองก็ได้ค่ะ
ชิมหน่อย
ค่ะ
เส้นดู กรอบกรอบ
ถามเอาเด้อแม่ค้าส้มตำยิ้มใส่กล่องเด้อ
อืม แซ่บครับ แต่ผมยังกินเผ็ดได้มากกว่านี้นะ
เดี๋ยวเอาเพชรก็นี่ก็ได้ค่ะ
นี่
เจ้าของสวนจ้า
บ่ทันได้เผ็ดบ่ค่ะนี่
ครับ
<laughs>
ที่ปูแล้วเป็น
เติมเผ็ดหน่อยนะ
ค่ะ
ขอเติมเผ็ดหน่อย
อ๋อเอาเพชรอีกจักหน่อย
ยุ้ย
ครับ
ค่ะ
ยุ้ย
โอ้กินเผ็ดอีหลี
อืม กินเผ็ดดีเลยก็กินเผ็ดเยอะครับ
จ้ะ
อันนี้ เติมความเผ็ดนะ ก็กำลังชม Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ส้มตำปลาร้า เติมปลาร้าอีกหน่อย อืม
นี่ได้ยิ้มก็ได้ ยิ้มเบ้าเลี้ยงสวน
มีตำตะขบบ่
ค่ะ
มีตำตะขบบ่
ครับมา เอาจานเดิมก็ได้ครับ จะได้ไม่เปลือง มีเพิ่มพริกเข้าไปนะครับ สีสันก็จะแซ่บหน่อย อืม นี่ครับ หน้าตาน่ากินครับ อืม อืมต้องอันนี้ครับ เมื่อกี้พี่เขาเกรงใจคนกรุงเทพอยู่ครับ
จ้า
อืม
ยัน
เขาย่านผมกินบ่ได้นะครับ อืม อืมซิมเบิ้งดู
เอาเลยพี่ เดี๋ยวรอกินทีเดียว
อืม ต้องหาข้าวเหนียวมา มาได้ข้าวเหนียวมาแล้ว ข้าวเหนียว สวนเกษตรมีกินฟาร์มนะครับพอดีวันนี้มางานของทททครับ อืม ทำแบบนี้ไม่ใช่อีสานนะครับเพราะว่า อีสานก็ต้องปั้นให้แน่นนะฮะ เขาจะต้องมาบีบให้แน่นแต่ว่าผม ชอบแบบหลวมๆมากกว่า คือกินคนเดียวเนี่ย สบายใจครับ เม็ดข้าวไม่ร่วงลงส้มตำมีหลายคนเนี่ย ข้าวร่วงเนี่ย ลงเนี่ยเสียมารยาท หมายถึงมีเม็ดร่วงนะฮะ เขาก็จะชอบปั้นแน่นๆกัน ไม่ต้องโชว์หน้าโชว์ตาครับดูของผมไม่หล่อไม่สวยส้มตำนั้นสวยกว่าหน้าผม <laughs> ตรงนี้นมดอกไม้ครับสวยดี สวยดีครับ ชอบข้าวเหนียวมาจ้ำอย่างเงี้ยนะฮะส้มตำเผ็ดๆนี่ครับ สุดยอด กับส้มตำ แต่ไม่มีปูนะเสียดาย ถ้าคนชอบดูปูก็อาจจะนั่นแต่ผม ไม่ค่อยดูปูเท่าไหร่นะ ชอบตรงเส้นเยอะเนี่ย เดี๋ยวนี้เมื่อกี้ไปกินบางร้านไม่มีเส้น จ้ำกับน้ำนะครับอร่อย สุดยอด พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ